สวัสดีครับ มาดูเช้านี้ มาดูมดแดงตอนเช้ากัน เนี่ยพี่น้องที่พี่น้องว่าเข้ากระปุกแรกเนาะที่ผมถ่ายเบิ่งว่านี่เข้ากระปุกแรก นี่เข้ากระปุกที่สอง อันนี้ที่ผมถ่ายเมื่อวานนี่กระปุกที่สาม ก็เข้าแล้ว กระปุกที่สี่ ก็เข้าแล้ว เหลืออีกสองกระปุก คนบ่เคยเลี้ยงดีใจเด้พี่น้อง ผู้บ่เคยเลี้ยงนี่ดีใจครับ ดีใจที่ว่า มดแดงมาเข้า เข้าแล้ว เข้าสี่กระปุกแล้วเหลืออีกสองกระปุก แต่ก็โตมันก็เหลืออีกอยู่ครับนี่ พอเรา ตกกลางคืนปั๊บมันก็สิถัก ถักใย เข้าไปอยู่เนาะ เพราะว่าสองกระปุกมันบ่ทันได้เข้า แต่ทางล่างน่าสิขึ้นมาหมดแล้วล่ะ น่าสิขึ้นมาหมดแล้ว เพราะว่า ผมก็เฮ็ดรังให้มันแตกไปเรื่อยแหม คือปกติผมเบิ่งในคลิปเพิ่นก็บอกว่าให้ ให้เอาแต่โตมันมา กับพวกไข่ผากมัน มันผมก็เลย บ่มื้อนั้นมันรังใหญ่เนาะ นี่ตัวทางล่างมันรังใหญ่ ผมก็เลยเอามาวางไว้เลย มดมันหลาย เทิงมันกัดนำ แต่ก็ดีใจแล้ว เข้าสี่กระปุกแล้ว เหลือ เหลืออีกสองกระปุกนี่มื้อนี้ สิเข้าบ่ มาเบิ่งครับว่าอีกสองกระปุกมันสิเข้าให้ผมบ่นี่ มื้อนี้ เมื่อวานผมก็เอาตั๊กแตนให้กินเป็นยี่สิบตัวพู้นเดะ แต่มื้อนี้ผมสิเอาข้าว คลุกหัวอาหารให้กินครับ เพราะว่า คือข้าว มดแดงเข้ากระปุกเกินครึ่งแล้วเนาะ พู้น พี่น้องเบิ่ง ไข่ผากน้อยน้อยเต็มเลยเดะ อือ พู้นน่ะไข่ผากน้อยน้อยก็เต็มเลยนะ ที่ไข่ใหม่แหม ก็คอยศึกษาคอยเรียนรู้ไปครับ ผมก็สิศึกษาไปเรื่อยเรื่อย เบิ่งไปเรื่อยเรื่อย เบิ่งวิวัฒนาการ การเจริญเติบโตของเขาไปเรื่อยเรื่อย แต่น้ำตาลนี่ผมบ่ให้ขาดครับ น้ำตาลกับน้ำ ถึงสิใช้เวลาโดนแหน่ก็บ่เป็นหยังครับ ถือว่าเราเลี้ยงไว้ เอาไว้ใส่หยังดี หาพี่น้องมาหามดแดงบ่ทันนี่เปิดตัวนี้ล่ะก้อยเลย ก้อยปลาไหมพี่น้อง คือบ่ เอาตัวนี้ล่ะใส่ก้อยปลาเลยนี่ หมุนกระปุกได้เทใส่เลยแหละ เดี๋ยวมารอเบิ่งอีก อีกสองกระปุกนี่สิเข้ามื้อใด เพราะว่านี่ก็เจ็ดมื้อละอาทิตย์หนึ่งเข้าสี่กระปุกแล้ว หนึ่งอาทิตย์ผ่านไป เข้าแล้วครับสี่กระปุกแล้วเหลืออีกสองกระปุก ถ้ามันเลี้ยงง่ายผมก็นี่โครงตัวนี้ล่ะ โครงตัวที่มันสั่งนี่ แล้วเพิ่นยกเลิกเนาะคอกตั๊กแตน ผมก็สิเอามายิงใส่กระปุกจักสิบสองใบ ใส่ประมาณจักสิบสองใบนี่สิพอดีอยู่ ค่อยขยายไปเรื่อยครับผมก็สิค่อยขยายเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย สิค่อยขยายออกไปไว้ ว่ามันสิได้ผลส่ำใด แต่ดีใจเด้อพี่น้องดีใจ นี่กระปุกที่เข้ามื้อวาน เราเบิ่งตอนเช้านี่ กระปุกที่เข้ามื้อวาน มีแต่ตอนนี้มีแต่ไข่ผากครับมีแต่มดแดงงาน มดแดงงานมีแต่ไข่ผาก เดี๋ยวเราต้องไปหาแหย่รังนี่ล่ะใกล้ใกล้นี่ล่ะอยู่ข้างเรือนนี่ อยากได้อันนั้นไหมพี่น้องสิเอาแม่เป้งมาใส่นำบัด มันสิถ้าเอาแม่เป้งมาใส่นี่เพิ่นว่ามันสิเป็นไข่ไข่ใหญ่ใหญ่แหมพี่น้อง แต่สำหรับตัวมดแดงที่มันไข่นั่นมันเป็นไข่ผากเพิ่นว่า ผมมาสังเกตเบิ่งก็แม่นคือเพิ่นว่าล่ะผู้เพิ่นเลี้ยงก่อนเนาะ เราเลี้ยงนำก้นก็ค่อยค่อยศึกษากันไปครับผม นี่ ค่อยค่อยดูค่อยค่อยศึกษาค่อยค่อยเรียนรู้ไป ถ้าคิดอยากสิเฮ็ดลงมือโลดเดะผม ว่าอยากเลี้ยงหยังผมลงมือเฮ็ดเลย ว่าแต่ผมอยากเฮ็ด ได้ผลบ่ได้ผลก็รอติดตามตอนต่อไปว่าสิได้ผลส่ำใดเดี๋ยวผมสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยเรื่อยดอกครับ ตอนนี้เข้าไปสี่กระปุกแล้วแล้วเจอกันครับผมในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ